สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ 9 เดือน 8 นะคะ ปี 64 นะคะ ก็แอดก็จะลงให้แค่สูตร 1 เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ 1 เม็ดเดียวนะคะ ก็จะลงชุดปินให้ด้วยนะคะเผื่อที่จะไปจับ 5 ตัว 4 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะคะ ก็สามารถที่จะจับเองได้นะคะ ก็งวดก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 9 ก็มาสรุปวันที่ 5 ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างเนาะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ไปรับชมรับฟังแล้วก็ลุ้นๆกันต่อนะคะ งวดที่แล้วนะคะวันที่ 5 นะคะแอดก็ลงให้แค่สูตร 1 เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็พร้อมชุดวินเพื่อที่จะไปจับ 5 ตัว 4 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบ 3 ตัวงวดที่แล้วเข้านะคะ แต่แอดจับให้ไม่หมดเท่านั้นเองนะคะ แอดก็จับให้ไม่หมดนะคะ ก็ดูแค่ชุดวิน 5 ตัวนะคะ ก็ดูก็รู้นะคะว่าเข้าหรือไม่เข้านะคะ เพราะว่าแนวทาง แอดไม่ได้เขียนแนวทางออกให้เนาะ งวดที่แล้ว 826 654 นะคะ ก็ 654 นะคะสำหรับ 3 ตัวเนาะ 2 ตัวก็ออก 66 นะคะ แล้วก็ 26 แล้วก็ 82 นะคะ นี่ 3 ตัว ดูก็รู้นะคะว่า 3 ตัวมาหรือไม่มานะคะ เพราะว่าลงให้แค่ 5 ตัวนะคะ ชุดวินไม่ให้ถึง 6 ตัวนะคะ ถ้า 6 ตัว ถ้าจับ 2 ตัวก็ จะเยอะนะคะ จับ 3 ตัวก็จะเจาะ ถ้าไปจับวิน 2 ตัวก็จะเยอะนะคะ ถ้าให้ 6 ตัวเนาะ ให้ 5 ตัวก็จะจับไปก็จะอยู่ประมาณ 10 คู่เหมือนกันนะคะ เท่ากับรูทตัวหนึ่งเนาะ อาจจะเยอะ กว่าคู่หรือ 2 คู่นะคะ 654 นะคะสำหรับ 3 ตัวนะคะ นี่นะคะ แอดวางให้ 3 4 5 6 7 เรียงให้เลยนะคะ แต่แนวทางมา 654 นะคะ ก็ถ้าจับนะคะแอดก็จะจับปกติแอดจะจับเรียงไปอย่างนี้เลยนะ ก็จะได้อยู่ประมาณ 9 คู่หรือ 10 คู่นี่แหละ 9 คู่อะเต็มที่ จับ3ตัวนะคะก็จะจับ3 4 5 3 4 6 3 4 7แล้วก็4 5 6 4 5 7แล้วก็5 6 7แล้วก็จะย้อนกลับมาอีกนะคะ จับ3ตัวนะคะ ก็จะเข้าอยู่4 5 6นะคะเข้าตัวกลับนะคะ4 5 6แนวทางมา6 5 4นะคะจะมาตัวกลับมาตัวต้นนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะถ้าใคร ไปจับต่อนะคะ แอดอาจจะไม่ได้จับให้หมดนะคะแค่วางชุดให้เฉยๆนะคะแล้วก็ เม็ดเดียวนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะเม็ดเดียวให้รูดที่5นะคะงวดที่แล้ว ก็มานะคะมา54ตรงๆนะคะ54บนเนาะ ชุดวินนี้ก็ไม่ได้กันเบิ้ลให้ อย่าลืมเบิ้ลนะคะสำหรับ แนวทางที่แอดวางให้นะคะ5ตัวนี้ก็ ไปกันเบิ้ลก็ดีนะคะ แม้งวดที่แล้วมา66นะคะ66เต็มๆเลย ถ้ามา67ก็ยังจะได้2ตัวเนาะมา66ก็เลย แล้วสำหรับ4ตัวนะคะถ้าไม่มา66นะ ถ้ามา6 7 5 4อะไรประมาณนี้หรือ7 6 5 4เนาะดูสิ4ตัว นี่นะคะที่ใกล้เนาะ เพราะว่า จะมา66ใช่ไหม4ตัวจะมา6 6 5 4อันนี้4 5 6 7 4 5 6 7นะคะ ส่วน3ตัวแอดก็ไม่ได้จับให้หมดเนาะ จับเอาแค่ข้างหน้าข้างหลัง ถ้าจับเพิ่มอีกก็จะเจอนะคะสำหรับใครที่ชอบ3ตัว4ตัวนะคะ สำหรับ2ตัวนะคะ2ตัว3ตัวก็มานะคะ3ตัวมาคู่นี้นะ3ตัวมาในตารางวินนะจ๊ะ4 5 6นะคะ แล้วก็2ตัว5 4ตรงๆนะคะตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ พี่น้อง FC ที่มีโชคมีลาภกันนะคะก็ ขอให้เฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะจ๊ะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่9กันเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะก็จะวางให้เหมือนเดิมนะคะ1เม็ดเดียวแล้วก็ชุดวินนะคะ5ตัว ก็มีลุ้นนะคะมีลุ้นทั้ง เม็ดเดียวแล้วก็ชุดวินนะคะ ชุดวินนี้ก็สามารถที่จะไปจับไปวิ่งไปรูดได้นะคะจับไปวิ่งไปรูดได้เนาะ ที่มาก็มาแค่3ตัวนะคะ3ไม่มา7ไม่มานะคะมา8 8กับ2โอ้โห ไกลมากเลย ก็ที่จริงมี6ตัวเนาะก็อยากวางให้6ตัวอยู่แต่ถ้าจับวิน2ตัวแล้วจะเยอะนะคะถ้า6ตัวกว่าจะจับหมดคู่ก็10กว่าคู่ไปกลับก็โอ้เยอะนะคะก็ให้แค่นี้พอนะคะ พอหอมปากหอมคอเนาะ ก็สำหรับไทยเมื่องวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วก็แอดก็ลงให้อยู่นะคะก็มาอยู่เนาะ มา9669ใช่ไหมมา69เนาะแอดไม่ได้เน้นให้นะคะตัวเด่นมาทั้ง2ตัวนะคะ สำหรับใครจะไปวิ่งไปรูดเนาะ2มาบนนะคะ9มาล่าง2มาตัววิ่ง9มาตัวรูดนะคะ ก็เจาะให้นะคะ อันนี้ไม่ได้วางเม็ดเดียวให้นะวางให้แค่2ตัวแล้วก็3ตัว ดูซิ3ตัวนี่9ลงล่าง ก็เลยไม่ได้เลยนะคะ ก็รอลุ้นต่อไปนะคะสำหรับ ไทยเนาะในงวดวันที่16เดือน8นะคะก็ตั้งแต่ลงให้มาเนาะตั้งแต่แอดลงให้ก็ ลงให้กี่ครั้งแล้วสำหรับไทย2ครั้งบอก ไทยหรือว่าเพิ่งลงเนาะเพิ่งลงหรือยังไงไม่รู้จำไม่ได้แล้ว พอเข้านะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อเลยนะคะ สำหรับ ลาวพัฒนานะจ๊ะ วันที่9เดือน8ปี64นะคะก็ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนานะคะ1เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวก็ขอให้มาตัวรูดนะจ๊ะให้ ทุกท่านได้วิ่งได้รูดกันนะคะ ก็สำหรับตัวเด่นนะคะ สำหรับตัวเด่น ตัวเด่นนะคะตัวเด่นก็จะให้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เด่นนะคะก็จะให้ตัวเดียวเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะวางชุดวินให้เหมือนเดิมนะคะ สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้เลยนะคะวันนี้ วันที่9เดือน8นะคะก็จะให้เด่นที่6วิ่งรูดที่6นะจ๊ะก็แนวทางก็ยังไม่ไปไหนนะคะยังอยู่ประมาณนี้แหละเนาะ ก็6 0 6 1 6 2 6 3นะคะก็รูดนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะ6 4 6 5 6 6นะคะ6 7 6 8แล้วก็69นะคะสำหรับเม็ดเดียวแอดก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะยกทุกตัวจ้ะ ตัวที่นี่ เน้นนะคะ ตัวที่เน้นนะคะก็จะมี 60 61นะคะ64 69นี่ก็ยังมีลุ้นนะคะก็กันไว้ก็ดีนะคะ69นะคะ แล้วก็67นะคะ66ก็มาแล้วก็ไม่แน่นะคะอาจจะมาอีกก็ได้นะคะก็กันไว้เนาะ สำหรับชุดวินนะคะก็จะวางให้เหมือนเดิมนะคะชุดวินนะคะเพื่อที่จะไปจับ5ตัว4ตัว3ตัวนะคะแต่แอดจะวางไว้ให้5ตัวก่อนเลยนะคะ ไม่ได้ให้6ตัวนะคะไม่ได้ให้6ตัวให้5ตัวนะคะก็จะมี9นะคะมี0มี8นะคะ มี6มี1นะคะ แอดว่าไปจับเองเลยดีกว่าเนาะวางให้5ตัวแล้วไปจับเองเลยดีกว่านะคะ4ตัว5ตัว5ตัวก็ให้ตัวนี้ไปเลย ก็เวลาแอดจับให้ก็ไม่ค่อยมานะก็ ไปจับเองดีกว่า วางให้แค่เม็ดเดียวกับชุดวินนะคะก็มีลุ้นนะคะ2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนะคะงวดที่แล้วก็5ตัวนี่ก็4ตัวเนาะ4ตัวก็เกือบนะคะถ้าไม่ใช่6 6นี่ถ้าเป็น7นี่เข้า4ตัวตัวกลับเลยนะคะ ก็สามารถที่จะจับ เจาะนะคะก็เจาะ4ตัวเลย4ตัว3ตัวนะคะ แล้วก็2ตัวบนล่างนะคะแต่แอดไม่ได้จับให้นะ ไปจับเองเลยนะคะวางไว้ให้แล้วเนาะ แล้วแต่ใครจะชอบ คู่ไหนแบบไหนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะแคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ